สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้ที่รักนะคะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักการดูแลแล้วก็บำรุงรักษาต้นไม้นะคะ การบำรุงดูแลรักษานะคะ ก็คือการรดน้ำ การปลูกก็ควรปฏิบัติในช่วงฤดูฝนนะคะ จึงจะทำให้ต้นไม้มีอัตราการรอดตายได้มากนะคะ การพรวนดิน ถ้าลักษณะของดินในพื้นที่ปลูกเป็นดินแข็ง เช่นดินเหนียวหรือลูกรังนะคะ ก็ควรพรวนดินให้รอบๆต้นไม้ในช่วงฤดูฝนนะคะ เพื่อจะช่วยให้ระบบรากสามารถหาอาหารได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ขณะพรวนดินควรผสมปุ๋ยอินทรีย์เพื่อให้คุณภาพของดินดีขึ้น ระวังอย่าให้รากขาดแล้วก็ขุดลำต้นนะคะ ต่อไปนะคะ การใส่ปุ๋ยพื้นที่ปลูกเป็นดินที่ ขาดธาตุอาหารนะคะ ต้นไม้จะมีการเจริญเติบโตไม่ดี ควรใส่ปุ๋ยให้พอเหมาะเพื่อให้เจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะ วิธีการที่ถูกนะคะ ดูลูกศรสีเขียวในวงกลมนะคะ การใส่ปุ๋ยเคมี ควรมีการศึกษาสภาพการขาดอาหารเสียก่อนนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเคมีมีหลายสูตร ควรเลือกตามความต้องการของต้นไม้ เช่น ใช้ปุ๋ยเคมี 15 15 15 46 0 0 จำนวน 50 กรัมต่อต้น 1-2 ครั้งต่อปีในช่วงฤดูฝน วิธีการที่ถูกต้องนะคะ วิธีการใส่ปุ๋ย ดังรูปได้ประโยชน์ ของปุ๋ยน้อยนะคะ การป้องกันโรคและแมลง โรคและแมลงบางชนิดที่ทำลายส่วนยอดรากและในลำต้นนะคะ กระทบกระเทือนการเจริญเติบโตของต้นไม้ ปัจจุบันยาป้องกันโรคและแมลงมีหลายสูตร การกำจัดวัชพืชและการทำให้ต้นไม้แข็งแรงมีประโยชน์ต่อการลดอัตราการระบาดของโรคชนิดต่างๆนะคะ การซ่อมแซมหลังจากปลูก หากต้นไม้ตายควรปลูกซ่อม ถ้าต้นไม้ที่ตายโดยมีสาเหตุจากพันธุ์ไม้ไม่เหมาะกับพื้นที่ควรปลูก ซ่อมนะคะ แล้วก็ควรเปลี่ยนชนิดพันธุ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่ปลูกนะคะ แล้วก็การลิกกิ่งนะคะ การลิกกิ่งที่ไม่ต้องการโดยเฉพาะที่อยู่ตอนล่างออกไป เพื่อให้ต้นไม้ปราศจากตำหนิอันเกิดจากปุ่มหรือตานะคะ ช่วยให้ต้นไม้มีคุณภาพดีไม่มีตำหนิ การลิดกิ่งแต่แรกๆเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะระยะนี้กิ่งไม้ยังเล็กอยู่ และตาที่เกิดจากการลิดกิ่งไม้มีกิ่งจะมีขนาดเล็กนะคะ การตัดขยายระยะเป็นการเลือกตัดไม้ที่ผ่านวัยรุ่นไปแล้ว และขึ้นอยู่หนาแน่นออก เพื่อช่วยให้ต้นไม้ที่เหลือมีโอกาสได้รับแสงไม่ถูกเบียดบัง สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ หมายเหตุนะคะในภาพ นอกจากนี้ยังสามารถมีรายได้จากการขายไม้ที่ได้จากการ ตัดขยายระยะได้นะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ วันนี้นะคะครูจะให้เด็กๆวาดต่อเติมภาพกิ่งไม้นะคะ ให้เป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์นะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการอ่านเรามาวันนี้นะคะ เรามาทบทวนการอ่านบทที่ 17 นะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาทบทวนการอ่าน ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บอโอทบททออีทีไม่เอกที่ บทที่ 17 สรอักสระออึอึบทที่ 17 สระอึ หออหอนออนอออึอึ งอองอหอนออึงอหนึ่งมอไอไม้ไม่โทไม้อเอกอเอกไม้เอกหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง อ่านเป็นคำนะคะ หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งดออึงอดึง หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง บออึงอบึง บออึงอบึงไม่โทบึ้ง ดออึกอดึก ฝออึกอฝึก ฝออูงอฝูง หออึงอผึ่งไม่โทพึ่ง ฝูงผึ้ง ออึงออึงไม่เอกอึ่ง ออางออางไม่เอกอ่าง อึ่งอ่าง หอมออึกอหมึก ตออึกอตึก ถอแอวอแถว ตึกแถว อ่านเป็นคำนะคะ ดึง หนึ่ง บึง บึ้ง ดึก ฝึก ฝูงผึ้ง อึ่งอ่าง หมึก ตึกแถว กิจกรรมการเขียนนะคะ วันนี้เราจะมาเขียนนะคะ แต่ที่เราจะเขียนเนี่ยนะคะ ในหน้านี้คุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปให้เท่ากับจำนวนที่กำหนดให้นะคะจำนวนแรกก็คือ0นะคะ0เด็กๆต้องวาดไหมคะ0แปลว่าว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ก็คือไม่ต้องวาดนะคะ ข้อแรก ข้อที่2นะคะจำนวน1 1เด็กๆต้องวาดรูปไหมคะ ต้องวาดรูปนะคะ ก็คือจำนวน1ต่อไป เลข2นะคะ ก็วาดรูป2รูป เลข3ก็วาด3รูป เลข4ก็วาด4รูป เลข5วาด5รูป เลข6วาด6รูป เลข7วาด7รูป เลข8วาด8รูป เลข9วาด9รูปนะคะ หน้าที่2เลข10 10มี1กับ0ก็วาดไป10รูปนะคะ ต่อไป ก็ลดหลั่นลงไป8ก็วาด8รูป6 6รูป4 4รูป2 2รูป1 1รูป3 3รูป5 5รูป7 7รูป แล้วก็9 9รูปนะคะ วาดรูปอะไรก็ได้ที่เด็กๆอยากวาดเป็นรูปเล็กๆนะคะ เพื่อให้พอกับจำนวนที่กำหนดให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ